รวบได้แล้วคนร้ายขโมยทองคำหนักหนึ่งร้อยบาทและเงินสดนับล้านในกุฏิเจ้าอาวาสจังหวัดชลบุรีที่ชาวบ้านร่วมกันบริจาคสร้างพระสมเด็จองค์ปฐม ยี่สิบแปด พระองค์เชื่อมีเกลือเป็นหนอนจากกรณีมีคนร้ายเข้าไปลักทรัพย์เป็นทองคำน้ำหนักกว่าหนึ่งร้อยบาทและเงินสดจำนวนนับล้านบาท ภายในกุฏิเจ้าอาวาสวัดนามตูมหมู่สาม ตอนนามตูมอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีในงานพิธีเททองเมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ต่อมาได้เปิดภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพนาทีคนร้ายเป็น แอล จี บี ที คิว ลักษณะผมสั้นเดินย่องเข้ามางัดประตูกุฏิเจ้าอาวาสแล้วเข้าไปขโมยทองคำและเงินสดกว่าล้านบาทแล้วหลบหนีความคืบหน้าล่าสุดวันนี้ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรพนัสนิคมได้แกะรอยติดตามตัวผู้ก่อเหตุได้ที่จังหวัดสุรินทร์ได้ทองคำและเงินสดจำนวนหนึ่ง โดยทางผู้ก่อเหตุได้อ้างว่านำไปขายแล้วบางส่วน และอยู่ระหว่างนำตัวกลับมาสอบสวน ต่อที่สถานีตำรวจภูธรพนัสนิคม ต่อมาผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังสถานีตำรวจภูธรพนัสนิคม เพื่อสอบถามข้อมูลทราบว่าสามารถจับตัวคนร้ายได้ พร้อมรถจักรยานยนต์ที่จังหวัดสุรินทร์กำลังจะเตรียมตัวข้ามไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน โดยการหนีผ่านช่องทางธรรมชาติ